ตกลง ไอ้เซ็นทรัลเราไม่เห็นภาพนะลาดพร้าวอ่ะ
ไม่เห็นค่ะ แต่ว่าคาดการณ์ว่า
เขาฮือฮากันมากในโซเชียลเพราะเหมือนกับห้างเขายังไม่เปิดนะเขาซ้อมพนักงานกับทีมงานเขาถูกไหม
ยังไม่เปิดช่วง 8โมง ช่วง8โมงถึง10โมง
แต่เห็นแบบลูกค้าตกใจ
ตกใจ
แต่ห้างเขายังไม่เปิดนะ
ก็คือมีคนไปรอจะเข้าห้างใช่ไหมคะ แล้วก็พนักงานที่อยู่ในห้างด้วยอะค่ะ ที่เหมือนไปเตรียมจะเปิดร้านน่ะ
เอ๊ะปกติเวลาซ้อมเนี่ยจะบอกให้รู้ไหม
น่าต้องแจ้งวันนี้ซ้อมอีกวันนะ
กับพนักงาน
วันนี้เห็นว่าซ้อม 14 15
นี่ซ้อมเสร็จไปแล้ว
ใช่ใช่ตอนนี้น่าจะเสร็จละ
เดี๋ยว10 โมงเซ็นทรัลลาดพร้าวเขาเปิด
ค่ะ
ต้องบอกไหม
บอกไหมว่าควรบอกหรือว่าไม่ต้องบอกให้มันดูสมจริงคะ
บอกไหม มันจะอกแตกมันจะหัวใจวายไหม ยิ่งแต่พี่ว่าบอกอย่างที่กรณีปิดท้ายเหมือนกับรายการเลย
ค่ะ
แฟชั่นกับพรหมนาถเนี่ย
อันนี้มันสมจริงมาก
ถ้าบอกก็มีปัญหาไง อันนี้ตอน 8:30ก็ก่อนห้างเปิดนะ
แต่อันนี้ถ้าไม่บอกอะ แต่อันนี้ถ้าไม่บอกนี่แตกตื่นมากนะคะ ถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์แล้วเราเห็นคนเดินมาแบบนี้
เพื่อให้ภาพในคลิปสมจริงนะครับก็ขอให้ลอง
อ๋อเขาคงบอกตอนนั้นเลยมั้งคะ
ประกาศ
อาจจะทำท่านั่งหลบ
บอกให้เราทำท่าแกล้งหลบ
ดูเถอะ นี่ ไปค้นหาคนที่ซ่อนอยู่เหมือนจริงมาก วิธีต้องทำยังไงน้องไบร์ทจำได้ใช่ไหมคำคาถาพี่ต่อ
หนีซ่อนสู้ค่ะ
หนีก่อน
ถ้าหนีได้ให้วิ่งไปในทางที่คนเขาวิ่งกันไปเราวิ่งไปทางนั้นแหละ
ซ่อนก่อน
แล้วก็หาที่ซ่อนถ้าเราหนีไม่ได้
แต่ถ้าเกิดมันยังมาตุ้มตุ้มตุ้มแบบเมื่อกี้
เราต้องรวมตัวกันสู้ ไม่ใช่ออกไปสู้กับคนร้ายนะคะสู้ในที่ตั้งที่เราซ่อนอยู่นี่แหละ
นี่การซ้อมเมื่อวานนี้ที่แฟชั่น
สุดท้ายจบลงด้วยการที่รปภ.ควบคุมตัวได้และตำรวจก็มาช่วยจับ
อันนี้เป็นแฟชั่นไอแลนด์ฮอลล์ เหมือนจริงนะ วันนี้ต้องขอบคุณระหว่างที่ดูภาพนี้ดูภาพไปสิ
ใบไปไหน
ดื่มน้ำเย็นๆน้องไบรท์
น้ำด่างอิชิตัน pH Plus ค่ะ มีค่า pH ประมาณ 8.5 เป็นด่างอ่อนๆนะคะ ก็จะช่วยเรื่องปรับสมดุลร่างกาย ผลิตด้วย Japan Technology ดื่มได้ทุกวัน มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยค่ะ หน้าพิยุทธนี้จะเป็นอิชิตัน pH Plus น้ำด่างขวดสีฟ้าผสมวิตามิน B รวม อันนี้ก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานและการทำงานตามปกติของระบบประสาทและหัวใจ ส่วนน้ำด่างขวดสีเขียว
กิงโกะ
ผสมวิตามินดีและสารสกัดจากใบแปะกล้วย
ที่เขาเรียกกิงโกะ
บำรุงระบบประสาทและสมองค่ะ
อ่ะ